สวัสดีครับชาว Mitsubishi Triton และ Pajero นะครับ วันนี้จะมาทำวิธีการปิดการแจ้งเตือนเข้าเช็คระยะนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้เอารถเข้าศูนย์แล้วอาจจะเกิดความรำคาญนะครับ เมื่อมันแจ้งเตือนขึ้นมา ว่าจะปิดมันยังไงดีนะครับสำหรับจอที่เป็นจอขาวดำนะครับ ก็ใช้ปุ่มนี้เป็นตัวกดเลื่อนหานะครับ ถ้าเป็นจอที่ควบคุมที่พวงมาลัยก็กดปุ่มนี้เป็นตัวเลื่อนหานะครับ มาดูวิธีการกันเลยครับ ไม่ได้บิดกุญแจนะครับ ไม่ได้บิดกุญแจ ไม่ได้กดปุ่ม on อะไรทั้งสิ้นนะครับ ขึ้นมาถึงเรากดปุ่มได้เลยนะครับ กดแล้วครับ กดหานะครับ นี่เจอเครื่องหมายรูปประแจแล้วนี่ก็กดค้างนะครับ กดค้าง ถ้าเป็นที่ปุ่มนี้ก็กดค้างเหมือนกันนะครับ กดค้าง ดังติดนับ1กดค้างอีกทีดังติดนับ2ปล่อย3ปล่อย4ปล่อยแล้วรัวรัวครับ กดรัวๆนี่ครับ เห็นไหม กดเลื่อนหาเจอคำว่า off นะครับแล้วกด off แช่นะครับ กดแค่ปึ๊บ แค่นี้เองครับ เรียบร้อยแล้ว นี่คือวิธีการปิดการแจ้งเตือนนะครับ ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ นี่คือเราปิดแล้วจะไม่มีการแจ้งเตือนต่อไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากเปิดแล้วก็ทำย้อนขั้นตอนเดิมนั่นแหละครับ นะ เมื่อเรากดมาเจอไอตัวเครื่องหมายเนี่ย เมื่อเรา off อยู่เรากดแค่ ติดปล่อย1กดแช่ ติดปล่อย2กดแช่ ติดปล่อย3กดแช่ ติดปล่อยแล้วก็รัวครับ รัว แล้วมันจะเข้ามาในโหมดนี้นะครับ เมื่อเราจะเปิดเราก็เลือกที่โหมด normal นะครับ normal กดแช่ที่ normal นี่ก็เรียบร้อยนี่คือการเปิดนะครับ นะ ส่วนค่าที่จะเซตให้เตือนกี่กิโลนั้นต้องไปใช้โปรแกรมมัด3ที่ศูนย์นะครับ ใช้โปรแกรมตัวนี้เช็คเข้าไปเซตค่าถึงจะได้ให้เตือนที่หมื่นให้เตือนที่เท่าไหร่แล้วก็แล้วแต่ที่เราจะป้อนค่าเข้าไปนะครับผม สำหรับการปิดการแจ้งเตือน การเข้าตรวจเช็คระยะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ